สวัสดีครับ ในกรณีที่ท่านเป็นโรคเบาหวาน สิ่งที่ท่านควรปฏิบัติมีดังต่อไปนี้ ประการแรก ท่านต้องควบคุมเรื่องอาหารการกิน ด้วยการทานอาหารที่ดีมีคุณค่าทางสารอาหาร ประการที่สองนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ประการที่สามออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ประการที่สี่กินยารักษาโรคเบาหวานตามที่กำหนด ประการที่ห้าตรวจเลือดดูระดับน้ำตาลบ่อยๆ จัดการกับความเครียดที่เกิดขึ้นกับตัวท่าน ประการสุดท้ายไปตรวจเช็คร่างกายเป็นประจำตามที่แพทย์แนะนำ นั่นคือแนวทางที่ท่านปฏิบัติควรปฏิบัติ ลองดูนะครับ